งานบุญงานบุญประเพณีคือ ประเพณีเนี่ยมันคืออะไรคือความเจริญงอกงามทางวัฒนธรรม วัฒนธรรมคืออะไรสิ่งที่เราได้สร้างขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อความรักความสามัคคี นะคุณโยม นี่แหละจริงๆแล้วประเพณีวัฒนธรรมคืออะไรจะลงไว้ซึ่งความดีงามความเจริญทางวัฒนธรรมประเพณีของเราเป็นความรักความสามัคคีในหมู่คณะในชุมชนนั้นๆ อะไร นี่แหละจริงๆวัฒนธรรมประเพณีมันไม่มีอะไรมากมายหรอก นะเพราะว่าคนเราเนี่ยจัดจัดขึ้นเองทำขึ้นเอง ถ้าคุณโยมไม่เชื่อไปอ่านดูในหนังสือก็ได้ ว่าเป็น ที่มนุษย์เนี่ยได้ได้จัดตั้งและก็สร้างขึ้นเพื่ออะไร นั่นแหละเป็นการเฉลิมฉลองเป็นการ ความรักความสามัคคีคือเป็นการ ปฏิบัติให้มีความผ่อนคลาย นั่นแหละส่วนใหญ่แล้วจะเป็นรักเกี่ยวกับเรื่องความรักความสามัคคีมากที่สุด นะเรื่องวัฒนธรรมประเพณี นี่แหละ เราได้ถ่ายทอดได้เห็น นะ เนื่อง หลังนอกจากนอกเหนือจากเรื่อง หลักธรรมต่างๆอย่างที่เราจะพูดวันนี้ที่เราบอกว่าเราจะพูดถึงนิวรณ์ห้า เราเคยพูดไปหลายครั้งแล้วแหละแต่ เราไปรับบาตรเมื่อเช้านี่คุณโยมแม่บอกว่า วันนี่นี่นี่ใกล้ๆเข้ามาเนี่ยไม่รู้วันไหนจะมีการปฏิบัติธรรมที่วัดสระแก้วภูธรรม ที่ตำบลนานาหนองทุ่มเขตสอง อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนี่นะ ที่ครูบาอาจารย์พระอาจารย์ไพวันเนาะ พระอาจารย์ไพวันที่ วัดสระแก้วภูธรรม ท่านเป็นเจ้าวาดที่วัดสระแก้วภูธรรม อ่านะเราก็อยากจะไปอยู่หรอกเรารู้จากมักจีกับท่านเหมือนกันแต่เราไปไม่ได้ เนื่องด้วยอะไรคุณโยมเพราะว่านี่แหละเราต้องดูแลวัดของเราด้วย เราถึงบอกว่าไม่ใช่ว่ามานอนกินข้าวสุกปลาตายเฉยๆ นะเรามาอาศัยวัด ก็อย่างปัจจัยสี่ที่เราพูดถึง นะเครื่องนุ่งห่มคือจีวรของพระภิกษุ ของพระญาติโยมก็เป็นเสื้อกางเกงนั่นแหละ เออ ที่อยู่อาศัยของเราก็คือจาก อ่า อะไรก็คือนี่ก็คือวัดที่อยู่อาศัยของคุณโยมก็คือบ้าน นั่นแหละ อาหารการกินเราฉันในบาตรเรารับบาตรเราได้เท่าไหร่เราก็ฉันเท่านั้น คุณโยมใส่อะไรมาเราไม่มีสิทธิ์เลือกเราฉันได้หมด นั่นแหละ ภิกษุคืออะไรเพศสมณะคือมักน้อยนั่นแหละคุณโยม นะ อย่าง ปัจจัยสี่ของเราก็เป็นยารักษาโรคอีกอย่างหนึ่งก็นั่นแหละที่คุณโยมถวายสังฆทานเรื่องยารักษาโรคถ้าเกิดว่า คุณโยมไม่ถวายไอ้สังฆทานยารักษาโรค ของใช้ของสอยของเราอย่างสบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันหรือจะอะไรเนี่ย แต่ส่วนใหญ่คนมีคนนะมันถวายหวีมาด้วยนะ นะคุณโยมนะ ถวายหวีด้วยเออ อาจจะไม่ขำด้วยนะ เออจะไปหวีจังใดล่ะเฮ้ย นอใช่ไหมคุณโยมหัวกระล้านล้านอยู่สั่งจะไปหวีผมจังใด ถวายหวีมาด้วยเขาบอกว่าถวายไปให้คุณพ่อคุณแม่ เออเอาเอาที่สบายใจถ้าท่านใฝ่ในคุณธรรมคุณความดีเขาคิดว่า เมื่อถวายพระผ่านมือพระแล้วนะมันจะถึงคนที่วายชน นะอันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลความเชื่อของทางพุทธศาสนาของเราเนี่ยที่เขาเชื่อกันมาแต่ในแต่โบราณโบราณ นะคุณโยมเราขัดเขาไม่ได้ นะ จริงๆแล้วอยากหมดทุกทุกวันนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากอย่ายึดติดอย่ายึดมั่นถือมั่น ปล่อยวาง เรื่องของคนอื่นทุกข์ของคนอื่นอย่าเอาเก็บมาคิด เราสอนแค่นี้แหละ จริงๆไม่ต้องมายึดติดยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นปล่อยไปตามกาลเวลา รู้จักแก้ไขการที่เราเป็นคนเก่งต้องแก้ไขเป็น เหมือนกับการที่เราเป็นช่างเนี่ยบ่แม่นว่าเจ้าที่ก่อปูนฉาบปูนฉาบปูนตีกระเบื้องเป็นแต่แก้งานไม่เป็นถ้าเกิดเกิดงานผิดพลาด เรานี่ผิดพลาดบ่อยแต่เราก็สามารถแก้ไงแก้ไขงานได้นั่นเขาเราถึงบอกว่า คนเก่งคือคนที่แก้ไขเป็นแต่ถ้าคนเก่งแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้สักอย่างเลย ไม่เท่ากับเป็นคนเก่งนะคุณโยม เฮ็ดซื่อๆสักแต่เฮ็ดแต่แก้ไขอย่างบ่ได้ นั่นแหละ มันจะเป็นลักษณะนั้น นะ ที่เราพูดถึง เออ